สวัสดีครับวันนี้ก็มาทำคลิป เลี้ยงแพะแบบ บ้านๆนะครับ กับ ธรรมชาติ ที่เรามีอยู่ในพื้นที่นะครับผม วันนี้ก็มีแพะในคอกนะฮะ คาดว่าน่าจะ ท้องใกล้คลอดแล้วนะฮะประมาณสัก สองถึงสาม ตัวนะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้ ได้คลอดไป ไปตัวหนึ่งนะฮะซึ่งได้ลูกแฝด ต้องมาตาม ลุ้นว่า จะเป็นลูก ลูกเดี่ยวหรือลูกแฝดนะครับผม อันนี้คือบรรยากาศที่เราเลี้ยง ในในทุกทุกวันนะครับ วันนี้ก็มีลมหนาวนะครับแล้วก็ แดดก็ ใช้ได้นะครับถือว่า อากาศอุ่นๆ ซึ่งเป็นช่วงบ่ายนะครับ ด้านข้างๆก็จะเป็น ฟาร์มของ ที่ติดกันนะครับเป็นลักษณะของ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับผม ซึ่งดูลักษณะแล้วเป็ดนี่ชอบมากเลยนะครับ เล่นน้ำ แล้วก็ตากแดด ครับ โดยเป็น บรรยากาศ ข้าง ที่เลี้ยงแพะนะ ครับเป็ดคงจะ สงสัยว่า ตัวอะไรมากิน หญ้าใกล้ๆใกล้ๆริมน้ำนะครับผม ไม่ทราบกล้องจะจับเห็นไหม แพะ ที่เราเห็นต้นกล้วยนี้น่าจะเป็นกล้วยป่า กล้วยป่าที่เกิดขึ้นธรรมชาติตามธรรมชาติ ก็เป็น แพะ ข้างริมน้ำ เลี้ยงเป็ดนะครับ เป็ดเยอะมาก คลิปนี้ก็ถือว่าดูแพะด้วยนะครับ ดูเป็ดด้วยแล้วกันครับ อันนี้น่าจะเป็นเป็ดเทศนะ สงสัยแพะแล้ว แพะมากินหญ้าริมน้ำ เป็ดเลยมาดู เออเป็ดเอ่ออยู่มาดูแพะสองตัวนะครับ ตอนนี้เริ่มมาสองสี่หก แปดตัวแล้วครับ เริ่มเริ่มเริ่มเอ่อว่ายเข้ามาดูแพะแล้วครับ คลิปนี้ก็ถือว่าดูคลายเครียดนะครับ เป็น เอ่อ เกษตรแบบดูเพลินๆแล้วกันนะครับผม ชื่นชอบเอ่อคลิปเอ่อ อยากให้ทำคลิปใหม่ๆนำเสนอเรื่อยๆก็ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม ตัวนี้ก็เป็น พ่อพันธุ์เราตัวนึงครับซาแนนนะครับอายุ ประมาณปีเศษๆนะครับ ประมาณปีสามเดือนปีสี่เดือนได้นะครับตัวนี้ ซึ่งคอกเรามีพ่อพันธุ์อยู่สองตัวนะ นี่ครับ เอ่อ เป็ดกำลังกินอาหารนะครับ บรรยากาศ สวยงามนะครับวันนี้ชมแพะด้วยชม เป็ดด้วยแล้วกันนะ ที่เลี้ยงเป็ดตรงนี้เหมาะมากนะครับ เป็นสภาพธรรมชาตินะฮะใกล้ภูเขาด้วยนะ แล้วก็เป็นมีแหล่งอันนี้แหล่งน้ำธรรมชาตินะ เป็ดและไก่น่าจะเกินร้อยตัวนะครับ ด้านที่เราเห็นฝั่งที่เป็นหลังคานู้นก็จะมีอีกจำนวนหนึ่งนะฮะ ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะ มาทำคลิป เกษตร เรื่องเป็ดเรื่องไก่อีกนะครับผม นี่ก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม เจอกัน คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ